แอล เอ เดือดเป็นไฟ ลิซ่าระเบิดโซโล่สเตจ Thunder and Fuck Up the World ในคอนเสิร์ต Deadline แฟนอินเตอร์ยกนิ้ว นี่แหละคือของจริง สมศักดิ์ศรีการเปิดฉากทัวร์ในอเมริกา เมื่อคอนเสิร์ต BLACKPINK DEADLINE TOUR ได้เดินทางมาถึงสนามกีฬา SoFi Stadium ในลอสแอนเจลิส และทันทีที่การแสดงวันแรกเริ่มต้นขึ้น ก็ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกโซเชียล โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโซโล่สเตจของลิซ่าที่แฟนๆ ต่างยกให้เป็นที่สุดของค่ำคืนนี้ พลังทำลายล้างที่ แอล เอ เมื่อการแสดงที่เกาหลีดูเบาไปเลย งานนี้ลิซ่าไม่ได้มาเล่น ๆ แต่มาเพื่อฆ่าทุกคนในสนามอย่างแท้จริง แฟน ๆ ที่ได้ชมต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พลังงานและ inner ที่ลิซ่าปลดปล่อยออกมาใน แอล เอ นั้น มันคือคนละมิติกับการแสดงที่เกาหลีอย่างสิ้นเชิง ความดุดัน ความร้อนแรง และคาริสมาที่แผ่ซ่านออกมานั้น มันดิบและทรงพลังแบบไม่มีกั๊ก จนทำให้เกิดความรู้สึกว่า ใครตายช่างแม่งมัน ลิซ่าได้เปิดฉากโซโล่สเตจด้วยเพลง Thunder ที่โชว์ความเท่และแข็งแกร่ง ก่อนจะระเบิดความมันแบบสุดขีดกับเพลง Fuck Up the World ที่ทำเอาทั้งสเตเดียมต้องลุกเป็นไฟ จังหวะที่หนักหน่วงและ performance ที่สะใจทำให้แฟน ๆ ที่ได้ชมสด ๆ ถึงกับบอกว่ามันชิบหาย และสมกับเป็นลิซ่าจริง ๆ การเลือกเพลงที่ถูกจริตอินเตอร์และสมบูรณ์แบบ การที่ลิซ่าเลือกเพลง Thunder และ And Fuck Up the World มาแสดงในครั้งนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เฉียบขาดและตอบโจทย์แฟนอินเตอร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพลงทั้งสองเพลงนี้ได้โชว์ให้เห็นถึงอีกด้านของลิซ่าที่ทั้งกล้าหาญดุดัน และไม่เกรงกลัวใครอีกด้วย เป็นการปลดปล่อยตัวตนและพลังของ Queen Performer ออกมาอย่างเต็มที่ โดยไม่มีอะไรมากั้น โซเชียลมีเดียแทบแตกกับเสียงชื่นชมที่หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย แฟน ๆ ต่างบอกว่า นี่คือลิซ่าที่แท้จริง และการแสดงที่เกาหลีดูเบาไปเลยเมื่อเจอกับเวอร์ชัน แอล เอ เข้าไป โซโล่สเตจของลิซ่าที่ SoFi Stadium ในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การแสดงคั่นเวลา แต่มันคือการประกาศศักดาว่า เธอพร้อมแล้วที่จะเขย่าเวทีระดับโลกด้วยมาตรฐานใหม่ที่สูงขึ้นไปอีกขั้น งานนี้แฟน ๆ ชาวไทยได้แต่ส่งเสียงภาวนาไปถึงลิซ่าว่า ยังไงเราก็คนไทยด้วยกันนะ เอาเซตนี้กลับมาที่ไทยด้วย